สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอชวนพี่น้องพิจารณา คำต่อคำ นะครับของการแถลงการของนายสุเทพเทือกสุบรรณ ที่ประกาศยึดอำนาจ การปกครองประเทศจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีของรัฐบาลโดยนำโดยพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็วันนี้จะมาชวนคิดชวนคุยด้วยการให้พี่น้องได้ฟังเสียงของคุณสุเทพที่อ่านแถลงการประวัติศาสตร์นะครับ ต้องเรียนท่านผู้ฟังตรงๆว่าการอ่านครั้งนี้นะครับเป็นเป็นเรียกว่าโอ้โหจริงๆจะต้องเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับที่คณะราษฎรได้อ่านแถลงการนะครับ อของคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งบันทึกกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแปดสิบกว่าปีมาแล้วนะครับ สุเทพคงคิดว่าตัวเองนะคงอยู่ในตำแหน่งอย่างนั้นนะครับ คำที่เขาใช้นะความคิดที่เขาใช้นั้นนะครับโหมันมันเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ แล้วก็เขาออกเสียงต่างๆในครั้งนี้น่าสุเทพน่าจะออกเสียงแล้วนะครับเสียงโอ้โหทรงอำนาจที่สุด นะครับคงจะใส่อารมณ์เต็มที่นะครับแต่ปรากฏว่าข้อเสนอทุกอย่างเนี่ยนะครับ ไม่ทราบจะเป็นไปได้ยังไงนะครับคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ยังยืนอยู่ข้างทหารยังไปไหนมาไหนยิ้มได้สายตาชาวโลกก็ประกาศนะครับวันนี้รัฐบาลของอเมริกันนะครับ ก็แถลงการไปเลยว่าสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเท่านั้นนะครับ แล้วทางฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์เอง รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าเขามีหน้าที่ต้องรักษาการตามรัฐธรรมนูญถูกต้องทุกอย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็มีพระบรมราชโองการให้มีโปรดเกล้าให้มีการนะ เลือกตั้งใหม่ในวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วท่าทางว่าถ้ากระแสมันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็แปลว่าพรรคถ้าพรรคประชาธิปัตย์จะตัดสินใจไม่ลงเนี่ยมันก็จะยุ่งเหมือนกันนะครับเพราะมีพรรคเล็กพรรคน้อย พร้อมที่จะเสียบเข้ามานะครับ เพราะว่านี่เป็นโอกาสดีสำหรับพรรคที่ไม่เคยมีสสอยู่ในสภานะครับ แล้วก็พรรครองๆที่มีสสอยู่แล้วก็หวังจะได้เพิ่มขึ้นมา แล้วประชาธิปัตย์เองนะครับถ้าเกิดนะตกรถไฟครั้งนี้ก็ต้องรออีกสี่ปีนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ แล้วไม่มีเอกสิทธิ์สสคุ้มครองไม่มีอำนาจในเชิงการเมืองเนี่ยไม่ได้เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ย นะครับสิทธิพิเศษหลายๆอย่างที่ได้ในฐานะที่เป็นสสนะครับ แล้วก็เป็นคณะกรรมาธิการต่างๆในสภามีหน้าที่เนี่ย ก็จะหายไปหมดยุ่งเลยนะครับงานนี้ยุ่งเลย แน่นอนแล้วครับในเมื่อนะ ยังไงก็ นะมันมีสองแนวทางถ้าไปทางการเลือกตั้งนะครับก็คงจะต้อง หนักหนาสาหัสครับ เข้าใจว่านะแนวโน้มน่าจะได้คะแนนเสียง นะครับโอกาสจะน้อยลงเนี่ยมันมีมากกว่าที่ว่าจะได้คะแนนเสียงเพิ่มขึ้นนะครับแม้ว่ากระแสที่เขาจะปลุกปั่นขึ้นมาเนี่ย นะครับจะทำให้เกียรติรัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างไรเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นไปได้ยากที่จะกลับขึ้นมาชนะนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาคุยเอาไว้นั้นม็อบที่มากันที่เขาอ้างว่าเป็นหลักล้านนั่นนะครับปรากฏว่าผมไปไล่เช็คดูตามที่พี่น้องนำมานำเสนอเนี่ย ก็ปรากฏว่าทั้ง บี บี ซี ทั้งของเกาหลีทั้งหลายๆที่นะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะฮะจนถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คน แล้วก็ก็เลยเฉลี่ยว่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับอันนี้ก็เรียกว่าน้อยกว่าสมัยที่นปชทำได้ปี ห้าสองห้าสาม นะครับซึ่งเดากันว่าน่าจะวันที่พีคที่สุดน่าจะเกิน สามแสน ขึ้นนะครับ อันนี้ตัวเลขก็จะว่ายังไงกันก็แล้วแต่ละครับใครให้แหล่งที่มายังไงแต่ชาวต่างชาติเขามักจะไม่ ไม่โกหกนะครับเขาต้องประมาณการอย่างดีที่สุดใกล้เคียงที่สุดแล้วถ้าได้ดูแล้ว สามสี่ สำนักใหญ่ๆนะครับก็ ตัวเลขนะครับไม่ห่างกันมากนะครับ ก็ในเมื่อนะต่างชาติก็เนี่ยมองอย่างนี้แล้วตัวเลขของพรรค ประชาธิปัตย์ที่ออกมาครั้งนี้ที่สนับสนุนเขาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะสนับสนุนพรรคของประชาธิปัตย์ซะทั้งหมดนะครับ พันธมิตรหลายส่วนที่ออกมาเนี่ย แล้วก็ชนชั้นกลางที่ออกมาผมเชื่อว่าบางส่วนสนับสนุนชูวิทย์อยู่นะครับ แล้วก็บางส่วนก็อาจจะนะเลือกพรรค ของทางผันฝั่งพันธมิตรเก่านะครับพรรค อะไรนะฮะ การเมืองใหม่ นะเพราะนั้นประชาธิปัตย์ความหวังก็ลำบากเหลือเกินถ้าจะไปหวังก็คือหวังว่าในส่วนเสื้อแดงเนี่ยจะไม่ยอม เอ่อเลือกพรรคเพื่อไทยอีกเพราะเพราะว่าโกรธแค้นนะครับซึ่งนะภาวะการเมืองในคนเสื้อแดงวันนี้ฉลาดนะครับ เขาจะดูสถานการณ์ว่าถ้าหักกับพรรคเพื่อไทยในลักษณะที่ยื่นเงื่อนไขอะไรกันได้เขาก็อาจจะทำแต่ว่าต้องแปลว่าไม่เป็นการยื่น นะเขาเรียกเรียกปิ้งปลาประชดแมวนะครับหรือไม่ก็ยื่นหมูเข้าปากหมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ไม่มีทางจะญาติดีกับทางประชาธิปัตย์หรือทำอะไรให้ประชาธิปัตย์เก็บส้มหล่นไปนะครับ เพราะนั้นก็ นะถ้ามาในแนวทางการเลือกตั้งนี่ หืดขึ้นคอแน่ครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะไม่ให้มีการเลือกตั้งล่ะ ถ้าจะไปดันไปตามแนวทางที่เขาทำเนี่ยมันเหลือช่องทางอะไรบ้างปปช.อาจจะนะร่วมมือกันแล้วก็ล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ ให้ยิ่งลักษณ์ตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรไปนะครับแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เธอก็ลอยตัวนะครับในแง่นี้ถ้าจะโดนคดีความอะไรมั่งก็ไม่รู้ละการต่อรองผมก็เชื่อว่า คงจะทำกันได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ นะเท่าที่ดูกระแสเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้า ถ้าเธอยังยืนหยัดอยู่อย่างนี้ทหารยืนข้างๆเนี่ย ก็น่าจะยากอยู่นะครับเพราะการต่อรองเท่าที่ฟังมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้นะเขาพยายามหาทางลงให้สุเทพอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าสุเทพจะดึงดันหัก ให้ได้เนี่ยปปช.อาจจะลงโทษคุณยิ่งลักษณ์ได้อะไรได้เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย ถ้าไม่ไม่ขจัดการเลือกตั้งไปให้พ้นเนี่ยก็ยังมีนะทีม A รอเข้ามาเสียบในการเลือกตั้งครั้งใหม่ ซึ่งในทีม A นี่ผมก็เชื่อว่าต่อไปถ้าจะต้องคัดเลือกเนี่ยทางคุณทักษิณนี่ต้องเลือกมือเด็ดๆพร้อมสำหรับเกมการเมืองที่มาถึงวันนี้ต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ระดับที่จะเอาคนนะตัวสำรองลงมาเล่นมันเหมือนกับเกมตัดเชือกหรือเกมนัดชิงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองการเมืองยังไงก็ปล่อยให้มีไม่ได้เนี่ยถึงจะลบคุณยิ่งลักษณ์ออกไปได้ตัดสิทธินักการเมืองปัจจุบันออกไปได้เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เป็นหลักประกัน ถ้าจะล้มการเลือกตั้งไม่ให้มีการเลือกตั้งตัดทอนแล้วก็เอาอำนาจมาได้ให้ได้อย่างที่เขาแถลงการไว้เนี่ย <coughs> นะครับ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเนี่ย ก็คือต้องมีทหารขึ้นมาเท่านั้นเอง การยึดอำนาจที่ประกาศกันเปล่าเปล่าวันนี้หรือว่าพลเอกปรีชาแล้วก็นะทีมของเขาขึ้นมาประกาศใหญ่โตสุเทพประกาศใหญ่โตวันนี้ไม่มีความหมายใดเลยครับ ทางสถาบันกษัตริย์เองเนี่ยไม่กล้ารับรองให้โดยง่ายๆหรอกครับ นะครับถึงแม้ว่าจะมี รถ นะ รถยนต์จากในวังเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มม็อบแล้วก็มีคนเขาว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ เงินทองจะมาจากกลุ่มทุนที่สนับสนุนกันเต็มที่ตรงนั้นเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าลักษณะของการจะส่งสัญลักษณ์อะไรออกมาชัดๆเนี่ยนะครับเหมือนสมัยเมื่อก่อนคงจะยาก ทีนี้สุเทพเองนะครับก็ได้แสดงบทบาทตัวเองเต็มที่เราต้องยอมรับว่าถ้าเกิดฝั่งเขาเนี่ย จะจะล้มนะกระบวนการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้อย่างแน่นอนเนี่ยสนธิปรากฏตัวออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีกระแสมาว่าท่าทางจะได้อัดฉีดกันพอสมควร งานนี้ออกมานี่เรียกว่าไม่กลัวหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับครั้งนี้ คดีความที่ติดเอาไว้นะครับหมาย จับนะครับที่เขาเรียกปล่อยตัวมาเนี่ยนะครับชั่วคราวเนี่ย ก็ถือว่าห้ามมานำทัพอีกและแม้จะลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับ สลายกลุ่มของทางพันธมิตรไปแล้วเนี่ยวันนี้ปรากฏทั้งสนธิและจำลองขึ้นเวทีเป็นแกนนำประกาศชัดๆนี่แปลว่าสัญญาณจากทางฝั่งอำมาตย์ ฝั่งที่จะให้ล้มเนี่ย มันยังไม่ไม่หายไปนะครับแต่ยังว่ายังให้เวลาอีก สองสาม วันนะครับวันที่เก้าจะลงก็ก็ยังไม่ไม่กล้าที่จะลงเท่าไหร่นะครับก็ ไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะว่าหาทางลงจนอีก สองสาม วันหรือว่าเพราะก็เลื่อนมาตลอดนะครับหรือว่าจริงๆแล้วนะครับ ทางฝั่งของ ของคนที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่จะล้มกันอยู่เนี่ยกำลังประมวลสารตะต่างๆว่าจะเอายังไงแน่ ถ้าสมมุติว่าเขาจะล้มการเลือกตั้งผมมองแล้วไม่มีทางอื่นใดนอกจากทำให้ประเทศชาติ นะครับล่มสลายไม่ใช่ไม่ใช่ล่มสลายนะครับ มันเป็นเกิดเอ่อเกิด กลียุคนะครับต้องหนักถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลรักษาการเอาไม่อยู่ตำรวจเอาไม่อยู่ นะครับ ปรากฏการณ์อย่างนั้นเท่านั้นที่จะทำให้ทหารจำเป็นจะต้องเข้ามาแล้วก็ นะครับเบียดเอาคุณยิ่งลักษณ์ออกไปจากตำแหน่ง นะครับ ก็คือให้ เลิกการเป็นรัฐบาลรักษาการเพราะว่าอาจจะอ้างเหตุว่าก็เป็นชนวนความขัดแย้งแล้วก็ทำให้มวลชนเนี่ยลุกกันขึ้นมา แล้วเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทั้งสองฝ่ายมวลชนก็ต่างจะไม่ยอมกันเพราะฉะนั้นวันนี้นะเข้าเข้าสู่เดิมที่เขาคิดกันไว้ ทหารจำเป็นต้องออกมา เมื่อทหารรักษาการตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางแล้วครับที่จะเอาอภิสิทธิ์ขึ้นมาหรือว่าเอานายกยิ่งลักษณ์ขึ้น นะครับทางฝั่งของนักการเมืองสองด้านอาจจะต้องถอยนะครับ เพื่อจะให้ดูมีความชอบธรรมแล้วก็พระเอกก็จะออกมาแล้วก็ นะครับก็บอกว่าเป็นรัฐบาลคนดีเดินหน้ากันเถอะลูกนะ นะงานนี้เนี่ย ทางเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องให้เกิดเหตุจลาจลไม่มีเหตุผลทางอื่นครับมาตราสามเนี่ยไปเถอะครับ จะมาตราสามหรือมาตราเจ็ดถ้าจะให้กษัตริย์นะครับ ตั้งรัฐบาลเนี่ย โดยที่นะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย ก็เป็นการโยนหอกไปที่สถาบันกษัตริย์โดยตรง จะอ้างมาตราสามมาตราเจ็ดหรือมาตราไหนก็แล้วแต่ครับเวลานี้นะสายตาชาวโลกกำลังกำลังจับจ้องอยู่เนี่ยคงจะยากที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องนะมีเหตุร้ายแล้วก็กษัตริย์ต้อง นะครับต้องเป็น เป็นพระเอกลงมาอีกเหมือนปีสามห้านะครับแล้วก็ทหารก็จะมีความชอบธรรมในการ กำกับสถานการณ์แล้วก็เลื่อนการเลือกตั้งออกไปดีไม่ดีก็อาจจะตั้งคณะกรรมการอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อนะมีไดอะล็อกอย่างที่อยากจะให้มีกันนั่นแหละนะก็ให้คนกลางมาหาไดอะล็อกเอ้าช่วงนี้ก็ให้รัฐบาลนะตอนนี้อาจจะเป็นขิงเน่าก็ได้นะครับจากขิงแก่เนี่ยขึ้นมานะเป็นรัฐบาลคนดี นะครับรักษาการชั่วคราวแล้วก็ให้มีกระบวนการในการถกปัญหาต่างๆไอ้ที่มันเป็นประชาธิปไตยมากไปดึงถอยหลังหน่อยไอ้ที่น่าเกลียดน่าเกลียดจะถอยมากไปก็เอาอยู่พอประมาณคนที่อยู่ข้างบนก็ได้ประโยชน์เหมือนเดิมนะครับ ฝ่ายประชาธิปไตยก็ถอยย้อนหลังไปสิ่งที่อยากจะได้ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี ซี หนึ่งหนึ่งสอง นะครับการแก้รัฐธรรมนูญการปรับย้ายอัตรากำลังของทหารนะครับ อ่าแล้วก็เป็นประเด็นเรื่องอื่นๆนะทางการเมืองที่อยากจะได้นั้น ก็ปรากฏว่าก็จะยังไม่ได้เหมือนเดิม นะครับ เกมทั้งหมดความโกลาหลที่เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายสองด้านนี้นะครับ ถือว่านะประชาชนฝั่งประชาธิปไตยจะไม่ค่อยได้อะไรเลยแล้วฝั่งของสุเทพเขาก็พูดครั้งนี้ไม่ได้ก็ไม่เสียนะครับแต่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า นะ คดีความวันข้างหน้านี่จะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดฝั่งทหารเข้ามาผมเชื่อว่านะครับระดับสุเทพเนี่ยเส้นใหญ่ใครใช้เขาอยู่เนี่ยก็คงจะสั่งทั้งทหารสั่งทั้งรัฐบาลใหม่นะครับให้พยายามไกล่เกลี่ย ซึ่งดีไม่ดีเนี่ยนะ ไอ้ที่เราฝันเราอะไรกันไว้เนี่ยนะครับคดีความสุเทพอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยิ่งจะหลุดลอยไปนะครับถ้ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อยู่ต่อเนี่ยยังพอจะมองเห็นว่าในเรื่องคดีความจะคืบหน้าบ้าง ความเป็นธรรมเพราะว่าฐานอำนาจมาอยู่ในฝั่งของ รัฐบาลคนเสื้อแดงเนี่ยจะพอได้เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่หลุดอยู่มือทหารแล้วก็รัฐบาลตรงกลางเนี่ยเราก็ยุ่รู้ว่ามันไม่กลางจริง เพราะนั้นไอ้ความยุติธรรมต่างๆที่เราหวังจะเห็นก็จะหลุดลอยไปจากมือของรัฐบาลเราถ้ารอกันเป็นปีนี่ยิ่งนะไปกันใหญ่เลยแล้วประเทศชาติจะเสียหายขนาดไหนนะครับจากการที่นานาชาติเขาไม่คบค้าจากการที่การลงทุนเดินหน้าต่างๆพัฒนาประเทศต่างๆต้องหยุดชะงัก น่าเศร้าครับประเทศไทยวันนี้มันเป็นอย่างนี้แต่นี้พี่น้องยังไงก็ต้องเปิดใจชวนคิดชวนคุยกันตรงนี้ว่า ที่นายสุเทพอ้างมาหกข้อนั่นนะ ถ้าพี่น้องได้เห็นได้ฟังคลิปนี้นะครับ อยากให้พี่น้องลองคิดดูซิว่าแต่ละข้อที่เขาเสนอมาเขาพูดมาเนี่ย มันสมอ้างจริงหรือไม่นะครับ มีหลักฐานใดๆนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ขาดความชอบธรรมจริงหรือไม่ยังไม่ต้องไปพูดในเรื่องกฎเกณฑ์ว่ามาตรานั้นมาตรานี้จะเข้าจะต้องเข้าต้องออกได้อะไรไงซึ่งนักวิชาการเขาถกอยู่แล้วแต่เอาตัวเฉพาะเนื้อหาสาระข้อกล่าวหานะครับที่นายสุเทพได้อ้างเข้ามาเพื่อนะตัดความชอบธรรมของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์นะครับ แล้วก็ยกตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ย มันสมเหตุสมผลแค่ไหนมีน้ำหนักแค่ไหนอย่างไรนะครับลองนะครับลองถ้าอยู่ที่ Facebook ก็ ลองนำเสนอข้อเอ่อความเห็นต่างๆของท่านแต่ละประเด็นมานะครับประเด็นไหนที่คิดอยากจะอภิปรายก็ว่ากันไปพี่น้องที่อยู่ทาง Facebook นะครับ ก็เชิญทั้งหลายฝ่ายนะครับลองเอามาวิเคราะห์สิหาหลักฐานมายืนยันสิไอ้ที่ว่าผิดเนี่ยไอ้ที่ว่าบริหารเพื่อคนคนเดียวเพื่ออะไรทั้งหลายเนี่ยมันมีหลักฐานการกระทำความผิดสมดังที่เขา ได้นะกล่าวในข้อแถลงการต่างๆหกข้อหรือไม่อย่างไรนะครับลองนะครับ
เมื่อรัฐบาล ซึ่งมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน เพื่อความมั่นคงผาสุกของปวงชน กลับทรยศประชาชน ด้วยการใช้อำนาจที่ได้รับความไว้วางใจมาจากการเลือกตั้ง เพื่อความมั่นคงและผาสุกของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ครอบครัว และบริวาร อันเป็นการทำลายสัญญาประชาคม อย่างชัดแจ้ง ประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตย จึงไม่จำต้องอยู่ใต้อำนาจของตัวแทน ซึ่งตนเป็นผู้แต่งตั้งนั้นอีกต่อไป ดังนั้น อาศัยอำนาจของประชาชน ตามมาตราสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งบัญญัติหลักการว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ขอประกาศว่า มวลมหาประชาชน ข้าราชการพลเรือน ทหารและตำรวจ ผู้รักความเป็นธรรม ที่ได้แสดงพลังร่วมกัน อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ มีความจำเป็น ต้องกระทำการพิทักษ์หลักการสำคัญ ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงใช้สิทธิ์ของมวลมหาประชาชน เรียกคืนอำนาจการปกครองแผ่นดินจากกลุ่มการเมืองดังกล่าวคืนกลับสู่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดนั้น อันเป็นการประชาภิวัตน์ เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ขจัดภยันตราย อันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไป และดำเนินการทางการเมือง ให้เกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริงแก่ประชาชนทุกภาคส่วน คณะกรรมการกปปส ขอประกาศยืนยัน แทนมวลมหาประชาชนว่า พวกเราทั้งหลาย ปวงชนชาวไทยทั้งหลาย มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะร่วมพิทักษ์ราชบัลลังก์ด้วยชีวิต อันหนึ่ง คณะกรรมการกปปส จะยึดมั่น ในพันธกรณี ระหว่างประเทศ และจะรักษาความสัมพันธ์อันดี กับรัฐต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศต่อไปทุกประการ จึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน และขอความร่วมมือ จากพี่น้องประชาชนทุกคนในการสร้างอนาคต ที่เป็นธรรม ผาสุกสงบและสันติ เพื่อลูกหลานอันเป็นอนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป ประกาศณวันที่เก้าเดือนธันวาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลงชื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการคณะกรรมการกปปส เมื่อรัฐบาล ซึ่งมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน เพื่อความมั่นคงผาสุกของปวงชน กลับทรยศประชาชน ด้วยการใช้อำนาจที่ได้รับความไว้วางใจมาจากการเลือกตั้ง เพื่อความมั่นคงและผาสุก ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ครอบครัว และบริวาร อันเป็นการทำลายสัญญาประชาคม อย่างชัดแจ้ง ประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตย จึงไม่จำต้องอยู่ใต้อำนาจของตัวแทน ซึ่งตนเป็นผู้แต่งตั้งนั้นอีกต่อไป ดังนั้น อาศัยอำนาจของประชาชน ตามมาตราสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งบัญญัติหลักการว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย ขอประกาศว่า มวลมหาประชาชน ข้าราชการพลเรือน ทหารและตำรวจ ผู้รักความเป็นธรรม ที่ได้แสดงพลังร่วมกัน อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ มีความจำเป็น ต้องกระทำการพิทักษ์หลักการสำคัญ ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงใช้สิทธิ์ของมวลมหาประชาชน เรียกคืนอำนาจการปกครองแผ่นดินจากกลุ่มการเมืองดังกล่าวคืนกลับสู่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดนั้น อันเป็นการประชาภิวัตน์ เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ขจัดภยันตราย อันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไป และดำเนินการทางการเมือง ให้เกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริงแก่ประชาชนทุกภาคส่วน คณะกรรมการกปปส ขอประกาศยืนยัน แทนมวลมหาประชาชนว่า พวกเราทั้งหลาย ปวงชนชาวไทยทั้งหลาย มีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และจะร่วมพิทักษ์ราชบัลลังก์ด้วยชีวิต อันหนึ่ง คณะกรรมการกปปส จะยึดมั่น ในพันธกรณี ระหว่างประเทศ และจะรักษาความสัมพันธ์อันดี กับรัฐต่างประเทศ และองค์กรระหว่างประเทศต่อไปทุกประการ จึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน และขอความร่วมมือ จากพี่น้องประชาชนทุกคนในการสร้างอนาคต ที่เป็นธรรม ผาสุกสงบและสันติ เพื่อลูกหลานอันเป็นอนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป ประกาศณวันที่เก้าเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลงชื่อนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการคณะกรรมการกปปส.